เฮ้ยมันลอยขึ้นมันลอยขึ้นแล้ว เฮ้ย ครับสวัสดีครับผมนะสวัสดีพี่พี่เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมนะอยู่กับผมนะเมฆเจ็ดของเมฆสายเดินป่านะครับผม คืนนี้ผมจะมาล่าเขาว่าดวงไฟกระสือนะ ที่เดิมที่ผมไปนอนนะเขาว่าเป็นดวงไฟกระสือนะไม่รู้จริงหรือเปล่า แล้วคืนนี้ผมจะลงมาพิสูจน์อีกหนึ่งครั้งนะเพื่อนนะ ซึ่ง ครั้งที่แล้วผมเองได้ไปป่าช้านะผมนะมีเสียงคนเดินนะ ซึ่งคืนนี้ผมก็จะลงมาพิสูจน์ อ่าที่เขาบอกว่าเป็นผีกระสือนะเพื่อนนะ แต่ไม่รู้เราจะเจอหรือเปล่านั้น เราต้องรอดูนะผมนะ อ่า ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมนะนี่ครับมากับ น้องเปรี้ยวนะครับผมนะ นี่ครับอำนาจนะผมนะ ครับอ่าเดี๋ยวให้น้องฝากชื่อฝากช่องด้วยนะผมนะ
ครับสวัสดีครับผมนาฏภากินสายเดินป่าครับ วันนี้ผมก็มากับพี่เมฆนะครับ
อ่า อ่านะครับผมนะก็อย่าลืมฝากไปติดตาม อ่าน้องด้วยนะผมนะส่วนคนนี้นะครับ
ไม่มีครับ
เร็วๆนะผมจะตั้งจะตั้งช่องนะผมนะอ่าซ่อมโทรศัพท์นะฮะ เดี๋ยวรอติดตามด้วยครับผมนะ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะผมนะเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืม กดแชร์กดไลค์นะผมนะกด subscribe ผมด้วยนะผมนะเพื่อมีกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผมส่วนวันนี้เดี๋ยวเราไปหาที่พักกันเลยครับผมบาย
ไอ้
ผมก็ได้เจอที่แคมป์แล้วนะเพื่อนนะผมก็มานอน ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะเพื่อนนะดึกมากจริง
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
เฮ้ยแฟนอะไรวะนั่นน่ะ
เฮ้ยมึน ดูดิ
มึงเจอไหม เจอป่ะเจอป่ะ
ดูดินะ
แดงอะไรวะ
เฮ้ยตาแดงผมยาว
ตาแดงด้วย ผมยาวด้วยเนี่ย
เฮ้ยนี่ เฮ้ยมันมาตอนไหนวะ
ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงเมื่อกี้แหละ
เดี๋ยวเพื่อนเห็นชัดเลยนะ ตัวอะไรครับนะ
ชัดเจ๋วเลยนะ เจอไหมชัดเจ๋วไหม
ชัดเจ๋วนะ
หา
ตัวอะไรวะ
มันมาตอนไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเพื่อนนะ คืนชัดเจ๋วนะ เฮ้ย
โอ้ยไม่รู้เว้ย ไปเก็บนี่ไปก่อนเว้ย
ตอนนี้เรามาต่างผลนั้นเรา ไม่ต้องไม่กลัวมันนะเพื่อนนะ ไม่รู้ว่ามานานขนาดไหนแล้วนะ
มาหาซ่อมดู
เฮ้ยคือ นะเหมือนผู้หญิงผมยาวนะ เหมือนมีแต่หัวลูกเดียวด้วยเพื่อนดูดิ ฮะ คืนมองใหญ่เลย ไม่รู้แล้วตัวอะไร เฮ้ยเบลตัวอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
ใช่คนไหม
ไม่ใช่อ่ะ มันมืดขนาดนี้
เฮ้ยมึงลองไปมึงลองไปดูดิ
บ้า ใครอ่ะ
เฮ้ย มันมามองมาหาเราแล้วนะ แต่ไม่รู้ใครอะ คนหรือผีวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยไหม เห็นชัดเลยมั้ยนะ เห็นมาขยับไม่ได้เลยเพื่อนพี่
มันมองมาเลยนะ
มันมาจ้องเราอะ
มันจ้องเลยนะ
คือผมยาวมากเลยเพื่อนนะพี่ เราจะไปใกล้นะแต่เราไม่กล้าไปอะ เฮ้ยมีเสียงไหมไหม
เอาไงวะเนี่ย ฮะ
ฮะ
เอาไงวะ
เราเห็นเสียงดิ
อืม
พ่อหาหินครับ
นะ
เอาไม้ได้วะไม่มีหินวะ
ได้ได้
เอาไหม เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่กลัวเราเลยดิ มันมองตา เฮ้ย ไฟกระพริบกระพริบเลย
เราต้องมองไว้มา
แต่คืนนี้เรามาสามเราไม่กลัวนะ เราต้องไม่ให้มันมาหาเราได้
เรานี่ไม่มี
เฮ้ยอะไรวะ
เรานี่ไม่มีกระติกด้วย ตายตายไม่ได้เลย
นะ เหมือนเป็นทรงผู้หญิงผมยาวนะเพื่อนนะ แล้วตาแดง หรือเปล่านะผมว่า
มันเจอเรามาสามคนมั้งนะก็เลยไม่กล้าเข้า
น่าจะลงมาสามคนนะ
มันเลยไม่กล้าเข้านะ
มันเลยไม่อยากเข้ามาใกล้เราเพื่อนดูดิ เห็นไหม ไม่แน่ใจนะเพื่อน เราก็ไม่เอาใกล้นะ ไม่รู้เป็นกระสือหรือเปล่านะ เอ้เราก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนนะว่า มันใช่กระสือหรือเปล่านะ พี่ ให้มึงเพิ่ง
ใช่ไหม
อะไรไปนะ ให้มันเมื่อกี้มันย้ายที่นะ
ใช่ใช่มันใจปะ
ดูดิ คนมองเราอะ คือผมไม่รู้มันตัวอะไรนะเพื่อนนะ แต่ตามันแดงมากนะ มันเป็นไฟกระพริบอะ ใช่เขาว่าหุบไอ้มันนี่ไหม ผมมาเจอรอบเหมือนกันนะ แต่รอบที่มันมาสองตัวนะรอบนี้มันมาตัวเดียวเพื่อนดิ ผมยาว นะ ไฟกระพริบนะเพื่อนนะ ไม่รู้ตัวอะไรนะ นี่คือเห็นชัดนะเพื่อนนะ นี่คือส่องมาเห็นชัดมากเลยนะผม ชัดมากเลย ตัวอะไรวะ ผมลุกไปดูใกล้แล้วนะ เฮ้ย ไม่เห็นเลยเพื่อนที เฮ้ยเห็นชัดมากเลยนะ เรามาสามคนนะ ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะเพื่อนนะ
เอาแล้ว เอาเย
วันนี้ผมไม่ได้หนังติ๊กมานะเพื่อนนะ เฮ้ย
หมายเหนือเฟี้ยงหรือวะ
เฮ้ยเพื่อนดูดิ
ผมด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ผมมาทิ้งขานะ ดูดิ
เฮ้ย
มันไม่กลัวเราเลยอะ
เหมือนจ้องนะ
เห็นไหมเพื่อนดูดิ ดูดิมันมองมาข้างคอไผ่นะ ตัวอะไรวะ นะ เฮ้ยมันคืออะไรวะนะ เฮ้ย เสียงเดินนะ มันอยู่หลังคอไผ่นะเพื่อนนะ นี่คือผมซูมแล้วนะเพื่อนนะ เห็นไหมเพื่อนดูดิ เฮ้ยเป็นเป็นเป็นกระโหลกอะ เฮ้ย มันมันเหมือนกระโหลกเด็กนะเพื่อนนะ คือผมซูมใกล้คือเราไม่ชัดอะ ดูดิ เฮ้ยอะไรวะ
เดี๋ยวเข้าไปแล้ว
ไม่กล้าดิ
เข้าไปมั่วนุ้ย
เฮ้ยมันทำอะไรไม่รู้นะ เอามีเสียงเดินรอบเลยนะ ไหนวะ อยากรู้นะเพื่อนตัวอะไรไม่รู้อะ แต่ไม่ได้เข้าไปใกล้อะ
มันมา มันหันตามเลยไม่รู้
มันมองมันไม่ละสายตาเราจากเราเลยนะเพื่อนนะ เฮ้ย ฮะแดงมากนะ ซึ่งเราก็มาป่าลึกแบบนี้ อันตรายเหมือนนะเพื่อนนะ ซึ่งถ้ามาคนเดียวนี่อันตรายนะมึง เฮ้ย น่ากลัวนะมึง
มันมาหาปลาอันมาหากบบอกว่าเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
น่าจะมีส่วน
อาจจะเป็นพวกนี้หรือเปล่านะ พวกอาบวิชาเล่นของปะนะ หรือของเข้าตัวนะเพื่อนนะ ใครเป็นกระสือหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะเพื่อนนะ ดูดิเฮ้ยมันเหมือนมันลอยข้างบนเหรอ
อืม
เฮ้ย ใช่เหรอวะ เฮ้ย ไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยมันนะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะอะไร เฮ้ย
เฮ้ย เสียงแล้ววะ
เฮ้ยส่องดีดิ
ขนลุกนะเพื่อนนะ
มีที่ไหน
เฮ้ย
มีแต่ได้เหรอระวังนู้
เดี๋ยววะเอ้า ผมนึกว่าอยู่นู่นไหม เรื่องมันอยู่อะไรวะ ลงมาใกล้นะเพื่อนนะ
โอ้ยไปคนเดียว
เฮ้ย มันเหมือนผู้หญิงผมยาวอะ
วิ่งนะมึง
เพื่อนดูดิ เห็นไหม เหมือนผู้หญิงผมยาวนะ ดูดิ เฮ้ยมามองเราด้วย โอ้มึงดูดิ มันอยู่ไหนมึงนะ เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยนั่นมึงนะตาแดงเลยนะ เฮ้ย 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 เฮ้ยมันลอยขึ้นแล้วมันลอยขึ้นแล้ว เฮ้ย เฮ้ยนี่ เฮ้ยมันขยับได้อะ เฮ้ยเหรอวะ เฮ้ย มันลอยไปลอยมาเพื่อนด้วย เฮ้ยช่วย มันโยกไปโยกมาดิ ดูเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเห็นไหม เฮ้ยมันจ้องเราอยู่นะ เฮ้ย เสียงวะ เฮ้ยมันลอยขึ้นมันลอยขึ้นแล้ว เฮ้ย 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 เฮ้ยตัวอะไรวะ เห็นชัดแล้วเพื่อนนะ ตุ่มแรงเขาเพื่อน เฮ้ยมันเริ่มลอยกันมาแล้วมันเริ่มลอยกันมาแล้ว เฮ้ย มันเห็นชัดเลยอะ ตัวอะไรวะ มันลอยมาแล้วเฮ้ยมันลอยแล้วมันลอยแล้ว เฮ้ยมันจะลอยหนีแล้วนะเพื่อนนะ มันลอยกันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรวะ เฮ้ย ขึ้นไหม ลอยมาข้างบนแล้ว เฮ้ย หายไปแล้ว หายไปแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย มันหายไปแล้วเพื่อนดิ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยมันหายไปแล้ววะ ถึงลอยหายไปเลยเพื่อนดิ ทำเมื่อกี้อยู่เลยนะ หายไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ผมเคยเจอเนี่ยนะเพื่อนนะ เฮ้ย หายไปแล้ววะ โอ้ยโอ้ ยังไม่ได้เลยเพื่อนเลย อะไรวะ เฮ้ยโอ้ยขี้หนาว ลอยไปแล้วเพื่อนนะ เฮ้ยเป็นไงวะ เอาแล้วเพื่อนนะ งั้นผมกลับไปนอนกลับไปดูที่นอน กลับไปรอที่นอนรอบนะผมนะว่ามันจะมาไหม ไปครับ อ่า อ่า ตอนนี้เพื่อนนะผมก็กลับมานอนอย่างในเปลแล้วนะครับผมนะ คือเมื่อกี้ไม่รู้ตัวอะไรนะเพื่อนนะ คือผมยาวนะ มีไฟกระพริบด้วยนะผมนะ เป็นแสงกระพริบไม่รู้ตัวอะไรนะเพื่อนนะ คือผมมานะ แห่งนี้ผมเจอ แล้วรอบหนึ่งนะเพื่อนนะแต่ตอนนั้นมันมาเป็นคู่นะผมนะแต่วันนี้ผมเจอคนเดียวนะ ซึ่งไม่รู้ว่าตัวอะไรนะเพื่อนนะ คือแบบผมเห็นแล้วสยองจริงนะเพื่อนนะ แล้วเราเข้ามาอยู่ในป่าลึกนะผมนะ ไม่ได้เราไม่ได้อยู่ใน แบบเขต ในหมู่บ้านนะผมนะ แล้วในป่าลึกเนี่ยมันน่ากลัวนะเพื่อน เอาเป็นว่าถ้าเกิดเดี๋ยว ผมเจออะไรนะผมนะ ผมก็ จะถ่ายคลิปเก็บไว้เพื่อนนะ
โอ้ย
เฮ้ย ไม่เป็นไร ไฟไหม้นะผมนะ อ่าเอาเป็นว่าถ้าผมเจออะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายเพื่อนดูนะผมนะ ตอนนี้ เดี๋ยวผมก็ จะขออนุญาตนอนนะผมนะ เพื่อนนะเมื่อคืนก็ เมื่อคืนเสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วนะครับผมนะเมื่อคืนที่เรา เจอนะผมนะทรงผมโหคือแม่งน่ากลัวมากนะเพื่อนนะ คือน่ากลัวจริงนะเพื่อนต้องบอกเลยนะ คือน้ำเมื่อคืนใกล้มากนะเพื่อนนะ ไม่คิดว่าเราจะเจอใครขนาดนี้นะเพื่อนนะ แล้วก็คือแบบ น่ากลัวจริงว่าน่ากลัวจริงนะ พอเมื่อคืนผมนอนรอผมรอว่ามันจะมาอีกไหมแต่มันก็ไม่มาเพื่อนนะก็คือ มันหายไปเลยนะผมนะแล้วช่วงประมาณตีสองนะเพื่อนนะบอกก่อนนะ
ตีสองครึ่งตีสองครึ่ง
จะช่วงตีสองครึ่งนะฮะ
ตีสองครึ่ง โอ้
น้องเปรี้ยวนะผมนะเจอดีครับผมนะ นี่นะฮะ
ไม้โล่นมาครับ
เหมือนไม้หล่นนะฮะแต่ไม่มีไม้นะผมนะตอนเช้าแล้วอำนาจนะผมนะเสียงคนเดินรอบนะที่เรานอนนะ คือเดี๋ยวผมได้ยินนะแต่ผมไม่ส่งเสียงผมไม่พูดอะไรเลย ก็คือ ถ้าผมเคยเข้าป่าประจำผมจะรู้เลยคืออะไรอะไรผมจะไม่ทักอะ แต่คือบรรยากาศเมื่อคืนนั้นรอบโหน่ากลัวจริงเพื่อนน่ากลัว <coughs> ก็ฝากเพื่อนนะผมนะถ้าคนไหนนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะผมนะกด subscribe ด้วยนะผมนะเพื่อที่ผมมีกำลังใจที่ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมนะนี่ครับตอนนี้ผมให้น้องเปรี้ยวนะผมนะ อ่าเดินเที่ยวเล่นนะอำนาจก็กินกาแฟหุงข้าวนะครับผมนะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมนะ ชอบก็ อย่าลืมช่วยผมกดตามด้วยนะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอเพื่อนลาไปก่อนนะครับผมนะผมจะกลับแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่พี่หน้าครับบาย